สวัสดีครับพบกับทาสายลุยเนาะครับเนาะนี่ครับเลิกงานมาเนาะครับเนาะเลิกงานมาก็ มาเบิ่งไก่ครับผมเบิ่งไก่คือเก่าเนาะครับเนาะเบิ่งไก่ครับ ก็ได้ปล่อยเจ้า เตี้ยนะครับเนาะเจ้าเตี้ย มาดูหน่อยเร็วมาดูหน่อยมา สงกรานต์นี่สิพร้อมบ่เนาะครับเนาะสงกรานต์นี่สิพร้อมบ่ นี่ครับ สงกรานต์นี่ก็จะออก จะออกฝึกนะครับเนาะจะออกหาประสบการณ์จัก สองสามยกเนาะครับเนาะสองสามยก พอได้มีประสบการณ์กับเขาเนี่ย อันนี้ตัวนี้ผมซ้อมที่เดียวนะครับเนาะยกเดียวครับยกเดียว ยกเดียวกับ เมื่อนั้นเช็ค เช็คให้เขาเบิ่งว่า มันหนีบ่มันคือบ่เมื่อนั้นผมก็ไปเช็คอีกจักสี่นาทีนะครับเนาะ สี่นาทีนี่ก็ ตีคู่ต่อสู้นะครับเนาะแลนหนีครับ ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวบ่ใหญ่นะครับเนาะเต็มที่น่าจะสองโลสองได้ครับสองโลสองได้นะครับเนาะ ตัวนี้ แต่งามครับ กลมดิ่งเลยครับนี่ ว่ามีครูหน่อยๆคือกันเนาะครับเนาะมีครูหน่อยๆคือกันนี่ก็คือว่า ได้ลุ้นครับได้ลุ้นได้เฮแน่นอนครับได้ลุ้นได้เฮแน่นอนตัวนี้ ถือว่าโอเคครับ จะเป็นพม่า หล่อสั่นเนาะครับเนาะหล่อสั่นตบครับผม ครับ งามครับงาม งาม แต่คูมันก็คูมันอีกตัวหนึ่งหวายหวายสีแดงกว่านี้ครับสีแดงกว่านี้ครับ อันนั้นก็ขายแล้วนะครับเนาะขายแล้วอีกตัวหนึ่งขายแล้วคูมัน ตัวนี้ก็ยังบ่ทันมีผู้ใดเอานะครับเนาะผมก็เลย สงกรานต์นี่แหละที่ได้ซ้อมได้ซ้อมเบิ่ง สิฟิตซ้อมเบิ่งว่าคือบ่ อ่า อาจสิได้พอผ่านบ่นะครับเนาะ พอได้กินเงินเขาบ่ พอหมานบ่นะครับเนาะ แต่ผมเบิ่งเบิ่งไปมันคืออยู่ครับ เบิ่งมันตีแล้วแม่นนะครับเนาะตีแม่นนะครับ ตีแม่น นี่ครับลูกพี่น้องหมู่เดียวกันนะครับเนาะหมู่เดียวกันเป็นเชื้อสายเดียวกันนะครับ หาตัวครับ นี่เป็นเชื้อสายเดียวกันแต่คนละพอครับ เป็นเท่าทองคือกันแต่ว่า คนละพอคือกัน นี่ครับหาตัวนะ หาตัว ตัวเท่านั้นเท่า ชบาเนี่ยเขาจองแล้วครับนี่คู่นี้คู่นี้เขาจองแล้วเนาะครับเนาะเหลือเหลือสามตัวเหลือตัวนี้ครับตัวดำครับแม่ ลายลาย แล้วก็แม่เท่านี่ครับ อันนี้ยังเนาะครับเนาะนี่ครับ นอกนั้นตัวนั้น ตัว ชบาเนี่ยเขาจองแล้วครับ เท่านั้นนะครับเนาะเขาจองแล้ว <coughs> ให้มันใหญ่กว่านี้ก็สิได้ให้ให้เขามาเอาเนาะครับเนาะนี่ ว้าวหาวครับ หาวอย่างดีเลยครับเนาะ ปล่อยให้กินเหยื่อนะครับเนาะ ตัวนี้ก็ค้างไว้ ค้างไว้ มันเต็มนมนะครับเนาะนี่ปล่อยไว้บ่ได้ครับ ชบานะครับเนาะนี่ งามครับงาม ตัวนี้ว่าสิจงไว้นะครับเนาะ ไว้ทำพอพันธุ์ก่อนครับ เช็คเช็คเบิ่งก่อนว่า รสชาติมันดีบ่ สิจงไว้พอพันธุ์เนาะครับเนาะ นะครับก็มอบอีกห้างหนึ่งแล้วครับ นี่ นี่ครับลูกหน่อยก็มีครับนี่ กำลังออก หลายๆมือแล้วนะครับเนาะ อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้ววะ นะครับ นี่ก็งามครับ อ้าวจะได้ไปตีกันทำไมเนี่ย อ่ะอย่าไปตีเขา อ่าอยู่น้ำกันอย่าไปตีนะครับเนาะ อ้าวบ่สู้ดอกครับยังบ่ทันสู้ไก่นะครับ ยังอ่อนอยู่ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ ช่องทาสายลุยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม พาเบิ่งไก่อ้าวมามามาแจะมานี่ ตัวแจะนะครับ ตัวเตี้ยตัวเตี้ย อันนี้ก็เป็น พม่าคือกันครับ อบสันเนี่ยโอ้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  ไก่เจนะครับ เอาไว้ผสมไอ้ ไปเบิ่ง อืม ว่าสิต้มบ่ได้ต้ม นี่ครับกำลังนั่น ติดติดตัวผู้แล้วครับนี่แม่เฒ่า ว่าจะผสมกับตัวนี้ถ้าเบิ่งก่อนนะครับ หรือไปผสมกับบัก เฒ่า เฒ่าทองนะครับ ครับผม ยังบ่ทันสู้ตัวแม่เลยครับตัวนี้ตัวนี้ยังบ่ทันสู้ตัวแม่ครับ พอมันไล่ ครับ หลายอยู่ครับลูกไก่หลายอยู่แต่ว่าโตรุ่นๆยังบ่ทันมีเนาะครับเนาะ เผื่อพี่น้องสนใจก็สอบถามตัวน้อยๆไว้ก่อนครับผม ตัวใหญ่ยังบ่ทันมีครับ ตัวใหญ่ๆก็พุ่นแหละน่าจะ สงกรานต์นี่ก็ ยังบ่ทันใหญ่ดอกครับประมาณสามสี่เดือนเนาะครับเนาะสามสี่เดือนก็ น่าจะได้ หูตัวผู้ตัวแม่เนาะครับเนาะ ชบานะครับ ยังบ่ทันสู่ตัวแม่เลยครับตัวนี้ ลูกเจ้าหวายตัวใหญ่หม้องหนึ่งนะครับเนาะผมสิจงไว้ จงไว้เบิ่งก่อนครับมีตัวเดียวนะครับเนาะ เอามาทับเหลือตัวเดียวครับผมนี่เหลือตัวนี้ เหลือตัวเดียวถ้าเบิ่งท่าทางก่อนครับเบิ่งลีลาก่อนว่าเป็นจั่งใด อันนี้จะเป็นลูกของแม่แม่ขนุนเนาะครับเนาะแม่ขนุนตีหัวเสียขา ผมก็เลยจงไว้ครับเหลือตัวเดียวครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องทาสายลุยนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ